เลิกงานยามแลง
เดี๋ยว คะน้าครับ
ตะเวนแดงลับดง
คะน้าปลากระป๋องครับมัน
ตึกสู ง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่ง
ใส่เบิดเลยครับ
ท้องนา คือทอดแม่พอสำบายบ่นอยามลูกจากมา ฝาเฮือนแอมสองมุงยา กลับป่ายังจำฝังใจ
ปลากระป๋องเลย <coughs>
มาอยู่เมืองไกล บ่อุ่นใจคืออยู่บ้านเฮา
คะน้าปลากระป๋อง
หาปลาหนาวานเกี่ยวข้าว
จิกได้ไหม
ของขึ้นเหล่าลาบขมต้มไก่
เรียบร้อยครับ
หนาวหมอกจางจาง
บาทครับผม
ไอดินกลิ่นฟางยังค้างในใจ
เรียบร้อยแล้วครับคะน้าปลากระป๋องเฮานี่เป็นจะแซ่บบ่ครับ
หอมเอ่ยหอมกลิ่นเข้ามา น้ำตาสิไหล
โอ้โห
ย
ปลากระป๋องตอนใหญ่ๆนะครับเนี่ย
มคือทอด